พูดได้คำเดียวว่าสนุกมาก สนุกมาก สนุก สนุกแบบ เกินคาด เจ๊ทำงานกับเจมมา4 เรื่อง อันเนี้ยคือ โคตรเซอร์ไพรส์เลยอะแบบมันดูแบบปลดล็อกเจมมาหลาย ๆ อย่างที่แบบไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นในมุมนี้ของเขาก็แบบได้เห็นได้ร้องได้เต้นได้ comedy ได้แบบนักแสดงทุกคนเก่งมากทุกคนสนุกทุกคนเลย โดยเฉพาะแพรชอบแพรมากพูดจริง ๆ แบบ
ตลกมากๆใช่
โอ้ตลกมากอ่ะ
สนุกมากๆ คือมัน comedy สุดๆเลยใช่ก็อยากให้ทุกคนมาสัมผัสด้วยตัวเองเนาะแบบมันสนุกจริงๆค่ะ
ใช่ ใช่ สนุกจริงๆ อยากให้มาดู อยากให้ทุกคนมาดูครับผม ห้ามพลาด ห้ามพลาด ต้องมาดู อยากให้มาดูจริง ๆ ครับ อันนี้สนุกมากๆครับผม
ดูได้ทุกเพศทุกวัย
รับประกันเลย ใช่
ช่วงอายุยิ่งแฟนคลับเจมมาต้องมาดูใช่ไหม
เออ
ใช่
อุ้ยอีนบมึงแน่ใจเหรอมึงจะหันตูดให้กูอ่ะ
ขอยิงฟันกว้างๆนะครับมา
ยิงฟันหรือยิงมึง
อยู่กับวันนี้ เชื่อในคนนี้